คูเปอร์กดไปอ่ะ 50,000 บาท ที่หนูกดไปอ่ะมันไปกดไปหักเงินเลยของป๋าคูเปอร์ต้องซื้อเหรียญ Roblox ใช่ไหม Robux ใช่ไหม นั่นแหละคูเปอร์กดไปอ่ะในเนี้ย 50,000 บาท เพราะฉะนั้น
หนูรู้ไหมว่า 50,000 บาทมันขนาดไหน
เยอะมากเลยลูกแต่ไม่เป็นไรโอเค ต่อไปเนี่ยหนูก็ซื้อไม่ได้แล้วโอเคไหมครับแต่เดี๋ยว 50,000 บาทเนี่ยคูเปอร์ต้อง ทำงานใช้โอเค โอเคไหมครับ
บอกลูกด้วยว่ามันตัดบัญชีไหน
ตัดบัญชีป๋า ตัดเงินป๋าไป โอเคไหมครับ
บัญชีคืออะไร
เงินป๋าในธนาคาร หนูว่าที่หนูกดไปอ่ะมันไปกดไปหักเงินเลยของป๋า โอเคไหม 50,000 บาทนะ
จะทำอะไรได้มั่งอ่ะ
ก็เดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวค่อยหาทำ เราปิดเทอมแล้วเดี๋ยวไปขายของแล้วตังมาให้ป๋า โอเค แต่คนอื่นอ่ะก็คือขายของจะได้เก็บเงินเก็บไว้เองแต่คูเปอร์ต้องทำแล้วมาให้ป๋าก่อนจนกว่าจะหมด 50,000 บาทโอเค
แล้วคูเปอร์ต้องเตือนน้องด้วยนะเพราะน้องก็ไม่รู้นะ
ใช่อย่าให้ไปกดมั่วโอเคไหมไม่เป็นไรครับไม่ต้องร้องครับ อันนี้ป๋าไม่ได้ว่าอะไรคูเปอร์ไม่รู้ถูกไหม แต่สิ่งที่คูเปอร์ทำไปมันคือมันไปหักเงินป๋าไงป๋าต้องใช้ แค่นั้นเอง สวัสดีครับ นี่มาคุยเรื่องน้องคูเปอร์นะครับสำหรับน้องคูเปอร์นะครับ ทางป๋ากับหม่าม้า คิดกันแล้วว่า ยังคงจะให้น้องได้เล่นต่อไปนะครับ เล่นเกมต่อเพราะคูเปอร์จะได้เล่น โทรศัพท์แค่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์แค่3วันนะครับ แล้วก็ ที่ยังให้เล่นต่อเพราะต้องบอกก่อนว่าลูกผมทั้ง4คนเนี่ยครับ ความฝันชัดเจนมากคูเปอร์ความฝันของเขาชัดเจนมากครับคือ อยากเป็นยูทูบเบอร์ หนึ่งนะครับแล้วก็อยากเป็นเกมเมอร์ครับการ cast เกมเขาชอบครับ เราก็จะสนับสนุนต่อนะครับ ขอบคุณทุกคำติชมทุกความคิดเห็นเลยนะครับ ทางป๋ากับหม่าม้า ก็จะป้องกันการเข้าถึงบัญชี ป้องกันตัวเองดีกว่าครับให้มากกว่านี้ยังไงขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ เอ็นดูลูกผมนะครับ สำหรับคูเปอร์คูเป้คูปันคูปอง นะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยครับ